เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster และน้องเนื้อเองครับผมนะ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม Yandere Simulator หรือชีวรักษายันเองครับผมก็ถึงเวลาครับสำหรับการอัปเดตแพทประจำวันที่ 1 ธันวาคมนั่นเองครับผมเพิ่งจะมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะผมก็ไปดูมาไปส่องมาแล้วครับ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่านอกจากว่าจะอัปเดตห้องชมรมที่มีเพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็ยังอัปเดตระบบใหม่ของเกมไปเลยครับ คือระบบการ ที่ลายนิ้วมือจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมขึ้นด้วยครับผมนะ คือเราสามารถที่จะปกปิดลายนิ้วมือเรา และยังสามารถเอาลายนิ้วมือคนอื่นมาช่วยในการลอบสังหารคนอื่นได้ด้วย นี่น่าสนใจไหมครับ รู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้ แบบว่ามันทำให้หน้าตาของเกมนี้เปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะฆ่าคนแล้วรอดไปได้ แต่ว่ายังมีการปลอมแปลงหลักฐานหรืออะไร มันแทบจะเป็นโคนันขึ้นไปทุกทีแล้วทุกท่านว่าปะ <laughs> โอเคครับผมนะ ถ้างั้นก็เรามาค่อยๆดูทีละอย่างเลยครับว่ามันมีการอัปเดตอะไรขึ้นบ้างนะครับผมนะ โอเคมา นี่ครับ ก่อนอื่นเลยก็เป็นห้อง Chancellor Room หรือว่าห้องอาจารย์แนะแนวนั่นเองครับผมนะ นอกจากตัวห้องที่จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแล้วก็ยังมีเพิ่มอาจารย์เข้ามาครับผมนะ ลองดูหน้าตาอาจารย์คนนี้ให้ดีนะโอ้โห ดูชุดนี้เปิดซะ ใจเย็นนะ <laughs> โอ้โห ดูไปดูมาคล้ายท่านรองประธานใน Prison School มากเลยนะโรงเรียนคนคุกผมว่า ถ้าหน้าอกใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนี่ใช่เลยเนี่ย สาวนี่โหอย่างเซ็กซี่อ่ะโอ้โห แต่เรายังทำอะไรกับเธอไม่ได้ครับ จะคล้ายๆกับครูห้องพยาบาลครับผมที่เรายังทำอะไรไม่ได้ แต่อาจารย์แนะแนวนี่ ชีมั่นจริงๆนะครับผม <laughs> โอเคนะ และห้องที่อัปเดตห้องต่อไปคือห้องชมรมการละครครับ Drama Club นั่นเอง ซึ่งจะที่อัปเดตมาก็คือโต๊ะที่จะวางถุงมือเอาไว้ครับผมนะ ใช่ครับ เราต้องไปเอาถุงมือจากชมรมการละครเพื่อที่จะปกปิดลายนิ้วมือของเราถ้าเราจะทำอะไรใช่ไหม แล้วจะใส่เลยครับมา นี่เมื่อใส่ถุงมือแล้วก็ เรียกว่าเป็นถุงมือที่ปิดตั้งแต่แขนยันถึงต้นแขนตรงนี้เลยนะ คือจะปิดเยอะไปไหนครับ ไม่กล้าจะให้เห็นเลยทีเดียว โอ้โหเว้ย แล้วก็ห้องที่อัปเดตมาอีกอันนี้ก็ข้างๆกันเลยครับ คือห้อง Cooking Club นั่นเอง เมื่อเปิดเข้าไปก็นี่ครับ โอ้โห สีชมพูนี่แปลนนะ ตาผมนี่แทบแตก สีมันจะจี๊ดไปไหนนะ <laughs> เวรกรรม ก็เป็นห้องครัวห้องทำอาหารที่ค่อนข้างจะครบเซตครับผมนะ สีนอกจากความเป็นสีชมพูแปลนแล้วก็ยังมีตู้เย็นมีครบ เตาอบเอยเตาแก๊ส แล้วก็มีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็มี แล้วก็ ที่ปั่นตุ๊กตาปิ้ง ลายแมว ที่ปั่นตุ๊กตาปิ้งทุยขนมปังปิ้ง <laughs> ตุ๊กตาปิ้งอร่อยไหมถามจริงโอ้ แล้วก็มีห้องทานอาหารสำหรับเฉพาะครับโอ้โหแล้วก็มีหนังสือให้ดู เรียกว่าโคตรหรูนะ แต่เก้าอี้นี่ยังวิ่งผ่านได้นะครับเนี่ย คนสร้างเพิ่งจะวางเก้าอี้ไว้เฉยแต่ว่ามันยังไม่เป็นโมเดลวิ่งผ่านได้เฉยแต่ว่าโต๊ะนี้วิ่งผ่านไม่ได้โอเค และก็ในส่วนของห้องนี้แหละครับที่เราจะทำการวางแผนฆาตกรรมแบบว่าอำพรางลายนิ้วมือ โอเคครับและนั่นก็คือในส่วนของการอัปเดตห้องใหม่หรือสิ่งใหม่ๆในเกมนี้ ทีนี้เราก็มาดูระบบใหม่กันบ้างดีกว่าอย่างระบบการปกปิดลายนิ้วมือหรือว่าการใส่ลายป้ายสีใช่ไหมมาดูกันซิว่าจะทำยังไงนะก่อนอื่นเลยผมต้องขอเร่งเวลาก่อน ไหนๆก็ยังไม่ได้ก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับตอนนี้ไอรูหนูแล้วก็ชีสเนี่ยสามารถคุยได้แล้วครับงงเดียวผมก็ยังงงเลยตกลงว่ามันทำอะไรได้เรามาดูดีครับมันเขียนว่าอะไร Examine คิดว่าหนูสักวันหนึ่งก็ต้องออกมาจากรูแล้วก็มาเอาชีสนี้เดี๋ยวมันทำให้เธอเต็มไปด้วยเป้าหมาย แค่นี้ มึงแค่มาดูรูหนูกับชีสแล้วก็ตั้งปรัชญาขึ้นมาแค่นี้ <laughs> กำรูหนูไว้แค่นี้ ไม่แล้วผมว่าอนาคตข้างหน้าหนูมันน่าจะทำอะไรสักอย่างให้เราได้ ให้หนูทำอะไรอ่ะหนูวางยา เบื่อหนู ก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้มีแค่นี้อยู่ครับนะ จัดแม่งเลยครับมันก็เลยทำอาหารครับ มันเริ่มแล้วครับนะ สิ่งที่เราทำก็คือ รอมันทำให้เสร็จครับ แกล้งทำเป็นผีตู้อยู่เนียนๆกัน <laughs> เฮ้ย กูจะแอบรออยู่ กูจะแอบมัน กูจะแอบไม่ให้มันรู้ตัวเพื่อที่จะเอามีดที่มีลายมือมันเอาคืนมามันจะไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัวแน่นอน <laughs> เล่นอะไรอยู่เนี่ยทำนานเว้ย ไม่ทำสิวะ หิวหิวหิว มุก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 จะกลายเป็นหมาแทนแล้ว ว้า จะว่าไปก็ทำเก่งครับเนี่ยทำไส้กรอกไอ ช็อกโกแลตปลาหมึกเกลือ ไส้กรอกช็อกโกแลตปลาหมึก <laughs> เมนูไหนวะเนี่ยแต่ก็น่ารักดีนะโหทำเล่นไปหัวม่วนมันก็ทำอาหารเก่งนะเนี่ย แต่การทำอาหารเก่งมันไม่มีประโยชน์อะไรกันในเกมนี้บอกตรงนะ เรียบร้อยครับ วางมีดครับวางมีดแล้วครับเอ้ยเปิดตู้เย็น แน่เก็บวัสดุอุปกรณ์ใส่ตู้เย็นครับโอเคครับและตอนนี้ รอมันไปก่อนครับมึงไปไกลๆครับ ไอหัวมัวจะมึงไปเสิร์ฟครับเงาไปเสิร์ฟเลยนะครับอย่าเพิ่งสนใจกู เดี๋ยวแล้วเราก็เอามีดมาแล้วครับนะ เก็บเอาไว้ครับ Visible Arm โอ้มันเก็บไม่ได้เหรอช่างแม่งกันแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้มีดที่มีลายนิ้วมือของไอหัวม่วงมาแล้วครับทีนี้ก็เหลือแค่เราจะต้องไปทำการฆาตกรรม แต่เราจะต้องทำการฆาตกรรม คนที่อยู่คนเดียวโดดๆด้วยครับเพราะถ้าเป็นการฆาตกรรมหมู่แล้วมีคนเห็นเราเนี่ยไอหลักฐานที่เราสร้างมาก็ไม่มีความหมายเราต้องฆ่าคนโดยที่ไม่มีใครเห็น <laughs> ดาดฟ้ามีใครอยู่ปะวะ นี่ครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ดาดฟ้าแม่งมีอยู่ตัวเดียว อีห่านี่มันชอบอยู่คนตัวคนเดียวบนดาดฟ้าดังนั้นมันก็ต้องโดนเลยนะครับผมนะ อย่าให้เสียเวลามาจัดเลยดีกว่า วุดวดจิ้มเรียบร้อยครับ คาที่และตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อย วางถุงกาววางถุงกาวไว้โอเคครับ <laughs> วางมีดที่มีลายนิ้วมือเอาไว้ครับจากนั้นเราก็รีบไปล้างตัวอย่างด่วนเลยครับ แวบ พยายามเดินแบบไม่ให้ใครเห็นด้วยครับตอนนี้เราทั่วตัวมีแต่เลือดถ้าใครเห็นก็จะสงสัยทันทีเพื่อเป็นการเนียนเราจะต้องแอบไปที่ ห้อง locker room เพื่อที่ล้างตัวแบบไม่มีใครเห็นโหนี่เป็นแผนการฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบครับโคนันยังอาย เปลี่ยน อาบนุช ยับ เรียบร้อยแต่ว่าทั้งตัวเรายังเปื้อนเลือดอยู่ครับดังนั้นเราต้องไปอาบน้ำเพื่อที่จะล้างเลือดออกจากตัวของเราเพื่อไม่ให้มีใครสงสัยเราได้อีก ขัดสีชวีวันเรียบร้อยครับผมตอนนี้เท่านี้เราก็จะสะอาดอย่าลืมใส่ตัวชุดอื่นก่อน ชุดว่ายน้ำเลยกัน เดี๋ยว เปลี่ยนไปชุดว่ายน้ำโรงเรียน ไม่เนียนจริงๆนะ <laughs> จะอยู่คนบ้าอะไรมาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วชุดตัวเองไปไหนครับไม่รู้ว่าเราจะเพิ่งไปใส่ใจ เอามา อ้าว ถือได้คิดทีละอันแหละชิบหายแล้วโหต้องรีบวิ่งแล้วครับตอนนี้เพราะว่าโรงเรียนจะเลิกตอน 6 โมงเย็นตอนนี้ 4 โมงแล้วครับต้องทำเวลากันหน่อย <laughs> นี่เป็นการฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบมากครับเพราะว่าเสื้อเปื้อนเลือดก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำครับไม่มีใครสงสัยเลยว่าทำไมกูถึงใส่ชุดว่ายน้ำวิ่งไปวิ่งมารอบโรงเรียนนะทุย ไม่เนียนนะ อีกหน่อยคุณจะได้เละน่าจะสร้างไว้ครับว่ามึงใส่ชุดอย่างนี้แม่งคนต้องสงสัยบ้างเหรอวะ เอาเถอะยัดไปก่อนครับ เท่านี้หลักฐานทุกอันก็อยู่ข้างในแล้วก็เปิดเครื่องเผาเรียบร้อยเผาหลักฐานไปที่เรียบร้อยครับผมนะ ทีนี้ก็เร่งเวลาจนกว่าจะเลิกเรียนไปเลยครับ <laughs> หลักฐานก็มีสารตัวเราถึงเราจะอารมณ์เดือดไปบ้างก็ไม่น่าจะเป็นไรเรียบร้อยครับตอนนี้และแล้ววันที่โรงเรียนก็จบลงครับผมนะคุณครูก็พากันกลับบ้าน บอกให้นักเรียนกลับบ้านครับผมนะระหว่างที่เดินไปในโรงเรียนคุณครูก็ได้ไปเจอศพขึ้นมาคุณครูก็เลยเรียกตำรวจทันทีโอเคครับผมนะและคุณครูก็เรียก ทั้งพวกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ พวกเจ้าหน้าที่ก็ให้ นักเรียนกลับบ้านไปก่อนในระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอยู่ตรวจสอบโรงเรียนนั่นเองโอเค ตำรวจมาถึงโรงเรียนโอ้ย ว่าไงบ้างครับตำรวจครับ ต่อเลยครับ ตำรวจเจอศพมิโดริกุลินโอเคครับแล้วไงครับ ตำรวจเจอมีดที่มีลายที่มีเลือดของมิโดริกุลินโอเคครับอยู่ใกล้ๆศพแหละกูวางไว้และตำรวจก็เจอว่ามีดนั้นมีลายนิ้วมือของโคโคนะฮารุกะหรือไอหัวม่วงนั่นเองเฮ้เฮ้เฮ้ โคโคนะโดนจับทันที <laughs> อ้าวงง Police ตำรวจลองถาม Yanderechan แต่ก็ไม่สามารถสาวเธอถึงฆาตกรรมอะไรได้อันแน่ ตำรวจเชื่อว่าคงจะจับถูกคนแล้วแหละเป็นการฆาตกรรมที่เตรียมมาก่อนเตรียมการมาก่อนตำรวจก็เลยตรวจสอบเสร็จแล้วและก็นักเรียนก็ถูกปล่อยให้กลับบ้านได้ Yanderechan ยังตาม stalker รุ่นพี่ต่อไปและก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ โคโคนะโดนจับนั่นเองครับผมนะ <laughs> นั่นแหละครับคือการ ระบบลายนิ้วมือที่ทำให้เราสามารถโยนความผิดให้ชาวบ้านได้อย่างง่ายๆเลยนะ <laughs> เอามีดของชาวบ้านมาแล้วไปฆ่าแล้วเราก็แล้วไอ้คนนั้นก็ถูกจับด้วยแล้วเราก็ฆ่าคนได้ด้วยเท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียวได้2ตัวอีกแล้วนะผมนะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างนึงที่อัปเดตมาครับผมนะแต่ผมเอาไว้อย่างสุดท้ายเลย ก็คือ นี่ครับผมนะเป็นเทปที่อยู่ห้องใต้ดินนั่นเองอันแรก แล้วก็อันที่2ครับใช่ครับตอนนี้ห้องใต้ดินมีเทปอยู่2อันแล้วครับผม ทีนี้ก็มีตอนที่ผมทำเทปทั้ง10ก็มีหลายท่านทักมาเหมือนกันครับบอกว่าเฮ้ยพี่มันมีเทปอยู่ห้องใต้ดินอยู่แปลด้วยดิ ซึ่งผมยังไม่ทันได้แปลไงปรากฏว่าพออัปเดตใหม่มาก็มีอีกเทปหนึ่งมาพอดีก็เท่ากับว่าตอนนี้จะมีเทปใต้ดินนอกจากเทปทั้ง10แล้วจะมีเทปใต้ดินอีก2เทปแล้วครับผมนะก็ ผมก็กะว่าจะแปลจะพลาดอยู่แล้วในเมื่อมันอัปเดตมาแล้วมันมีอีกก็เดี๋ยวก็จะทำพร้อมกันไปเลยครับผมก็คลิปต่อไปแล้วกันคลิปต่อไปผมจะมาทำการพากย์และก็แปลความหมายของเทปทั้ง2อันที่อยู่ใต้ดินนี้ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรอาจจะช่วยเราไขปริศนาเกี่ยวกับเทปทั้ง10ได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมนะก็ไว้ติดตามกันใน part หน้าก็แล้วกันครับสำหรับ part นี้ก็ ระบบใหม่อัปเดตใหม่วันที่1ธันวาคมก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมเบเกอร์แคตเตอร์และน้องเนื้อสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง